สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Wimol Tapae นะครับ ก็คนรีวิวก็คือผมนะครับบอสเหมือนเดิมนะ ก็วันนี้นะครับผมอยากจะเอาเจ้าตัว 73 หน้าขาวนะครับกับตัว 79 หน้าดำเนี่ยเอามาเปรียบเทียบหรือว่าเอามาชนกันแบบในทุกมิติให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ หลายคนที่แบบกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาตัวไหนดีเพราะมันสวยทั้งคู่เลยจริงๆเนาะก็วันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับทั้ง2ตัวนี้มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าเรามองดูคร่าวๆ หรือว่ามองดูรวมๆเนี่ย เจ้า2เรือนนี้เป็นนาฬิกาที่ใส่ชิลๆนะครับ ใส่สบายๆ จะใส่ลุยก็ได้ จะใส่ทำงานก็ได้คือ หรือว่าจะเป็นพวก ตัวเริ่มต้นก็ได้ที่อยากจะมาหัดมาใช้ อัตโนมัติแบบจริงๆจังๆนะครับ เนื่องจาก2ตัวนี้เป็นเครื่อง 7S นะครับ การสำรองพลังงานที่อาจจะไม่สูงมากนะครับ แต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ ซึ่งฟังก์ชันต่างๆก็เรียบง่ายหมด มีแสดงวันวันที่นะครับ ตัวเรือนไม่ใหญ่มากนะครับ แค่ประมาณ 37 นะครับ 37 มิลลิเมตร ความหนาก็อยู่ที่ประมาณ 11 นิดๆนะครับ เกือบๆ 12 นะครับ กันน้ำก็อยู่ที่ประมาณ 30 เมตร ถึง 50 เมตรนะครับ โดยประมาณนะ หูสายของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 20 ก็ 19 นะครับ ใส่ 20 ได้เลยนะครับ 2 ตัวนี้นะ ก็แวบแรกที่เราเห็นนะครับ ข้อดีของเจ้า 2 รุ่นนี้นะครับ เวลาเรามองไปเนี่ย เราจะเห็นมิติของเจ้าตัวนาฬิกาเนี่ยชัดเจนนะครับ จะไม่มีเม็ดมะยมมาขวางทางนะครับ ซึ่งมันทำให้ดูเนี่ยออกมาได้สวยงามนะครับ แล้วก็คือทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ ไม่ขัดหูขัดตานะครับ หลายๆคนก็ติดใจตรงเรื่องเม็ดนี่แหละชอบมันรุ่นนี้ เพราะว่ามันเก็บแล้วมันดูดีนะ มันไม่ค่อยแบบ ออกมาแบบขัดตาอย่างที่ผมบอกนะ แล้วก็ตัวนี้ลูมิไบต์หรือว่าพายน้ำเนี่ยกลางคืนค่อนข้างที่จะแจ่มมากนะครับ ก็อันนี้ก็คือเจ้า2เรือนนี้เดี๋ยวผมจะซูมนิดนึงนะ ขอปรับโฟกัสเล็กน้อย เอาให้เห็นกันชัดๆ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าชัดเจน แตกต่างกัน ถ้าใครที่กำลังมองหานาฬิกาแบบหน้าปัดแบบชัดๆเนี่ย ผมก็อยากแนะนำหน้าขาว แต่ถ้าเกิดอยากได้ความเรียบหรูขึ้นมาหน่อยเนี่ย หน้าดำเนี่ยผมว่าโอเคกว่า เนาะ ก็ประมาณนี้สายลักษณะสายของเขาทั้ง2รุ่นเนี่ยก็เหมือนกันหมดนะครับ เป็นแบบงัดหรือแบบ ดึงนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะมีอายุการใช้งานนะ ก็พวกนี้ถ้าเกิดเราใช้ไปแบบ5 ปี 10 ปีเนี่ยสายของเขาเนี่ยมันอาจจะเปิดแล้วก็ติดยากซึ่งเป็นปกตินะครับ ซึ่งรุ่นหลังๆมานี้ก็เขาจะทำออกมาเป็นแบบบีบนะครับ แต่รุ่น2ตัวนี้ก็ทำออกมาแบบเดิมนะครับ เพื่อคงความเป็นคลาสสิก แล้วก็เป็นแบบ starter watch ไว้นะครับ ทั้งสองเรือนนี้น่าใช้นะครับ เป็นเครื่อง ฝาเปลือยธรรมดานะครับ แล้วก็ราคาก็เริ่มอยู่ที่ 4,100 บาททั้งคู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นล็อตต่อไปเนี่ยของบริษัทเนี่ยก็จะอยู่ที่เพิ่มไปอีก 400 บาทนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,500 ถึง 4,600 นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังจะเป็นราคา 4,100 อยู่นะครับ ส่วนราคาส่วนลดราคาเนี่ยก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับ ใครที่สนใจเรือนไหนก็สามารถสั่งซื้อได้ทั้ง2เรือนนะครับ ตอนนี้มีของแล้วนะครับ หรือว่าใครอยาก ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเพิ่ม QR code มาหรือว่าโทรมาได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมบอสจาก wimolwatch.com หรือว่า Channel Wimol Tapae นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ มีอะไรแล้วก็คุยกันได้เต็มที่นะครับ สวัสดีครับ